ชมแตงครับ เอาสวัสดีครับพวกช่องแอ๊ดดี้ สายลุยนะครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมาชมแตงอายุสิบสี่มื้อแล้วครับเนาะนี่ครับแตงกวาครับ อายุสิบสี่มื้อครับตัวประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ก็มาขีบควายกีบเกียครับพี่น้องนี่ครับ กับเมียสองคนเดียวแล้วครับ หาเพื่อนร่วมงานอยู่ครับนี่ นี่ครับ มึงวิธีเขาขีบควายครับพี่น้อง นี่ครับ ขีบควายครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ข้างบ่ได้ใส่ไข่คือเมืองไทยครับ ใส่กีบเสียกเส้นเดียวครับห้อยเสียกกันเลยครับ นี่นะครับ สองคนนะครับผู้เราฟังนะครับเนาะอันนั้นก็เมียผู้เดียวก็ให้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ขีบจังซี่ครับมือหนึ่งก็ได้สามห่อครับพี่น้องสี่ห่ออยู่แล้วครับกันเฮ็ดเต็มมือ เฮ็ดทีละข้าวเท่าแก่ก็มากันไปเฮ็ดแนวใหม่ครับ นี่ขีบข้อออกเป็นสีนะครับ สิพาเบิ่งอะไรขีบแล้วนะครับเนาะ มันนี่ขีบแล้วครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ขีบข้อไปใส่ใส่ใส่ขวาสินะครับพี่น้องนี่ขวา ไม่ได้ขีบใส่ต้นมันนะครับเด้อ ขีบนี่มันเรียนได้ครับพี่น้องนี่ ตีนี่ครับ มันขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเลยก็สิเด็ดแหนงนะครับเนาะเด็ดแหนงก็สิกิบนี่โหลดลงเรียนลงมาอย่างไรครับ ก็นี่ไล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 ่ขึ้นเลยนะครับทำให้ขึ้นสูงฮอด ฮอดนี่นะครับเนาะ เขาก็สิโหลดมันลงครับโหลดมันลงให้มันม้วน เขี้ยม้วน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 นี่นะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มาตรงแห้งกับหมดเคลื่อนนี่พวกเราครับ น้ำแข็งเตรียมหัวก้าเอาครับแดดเถือกแดดไหลลีลีลงครับพี่น้อง คนก็ตื่นครับ นี่ครับ ถึงหัวหลองสิบ่งามปานใดครับพี่น้องอากาศเย็นขางเฮานี่ครับเนาะ ไปทางนอกติดลบด้วยครับพี่น้องตอนนี้ครับนี่ หนาวแห้งนะครับเด้อ อันนี้ก็ถุงลมอุ่นนะครับเนาะนี่ นี่ครับถุงลมความอุ่นครับหมอรองสิบ่งามปานใดเด้อครับเด้อ ช่วงกลางๆเข้าไปเนี่ยก็สิงาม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 นะครับเนาะ สูงเติบแล้วครับพี่น้องคืบกว่าแล้วครับแตงอายุสิบสี่มื้อหนาหนาวครับไปสิ เกิดง่ายๆจะง่ายง่ายจังไงครับเนาะ แต่เมื่อใดผมมีแดดก็เถาแก่จมแล้วครับแตงบ่งามให้ครับ นี่ครับ มามาส้มแม่บ้านฉีบคว้าก็แล้วครับพี่น้อง กิบเกียครับ ไปเรื่อยๆครับมามออยู่นี่ครับสองคนครับ นี่ครับ นับแต่มือปูนะครับเนาะได้สิบสี่มือนี่ครับ แต่ว่าเขาเจ้าพอใช้ถาดหลุมมาเนาะครับเนาะ นี่ครับ พี่ไปเรื่อยๆสิครับ ลองเฮ็ดครับเด้อนี่ครับ ลองกับว่าตรงดีไปแล้วครับผมนะเป็นผู้เฮ็ดลองเองครับ นี่ครับ พี่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ กำลังงามนะครับถือว่างามครับ ถือว่างามด้วยนี่ ฉีดยาสองรอบแล้วเนาะครับเนาะยารอบแรกก็เป็นยาเลี้ยงหากครับยาเลี้ยงหากธรรมดานะครับเลี้ยงหากรอบสองก็เลี้ยงการจะเริ่มเติบโตเติบโตเองหน่อยนะครับเนาะเลี้ยงใบเลี้ยง หากผสมกันไปแล้วครับพี่น้อง อีกเฮาอีกเฮาอีกซุ่มหนึ่งอยู่หม่องห้องนอนพุ่นเนาะครับเนาะฉีดยาสามรอบแล้วครับ ว่านี่เลี้ยงใหญ่ครับ ว่างานอยู่เฮานี่มาเลยครับก็ต้องได้ขึ้นไปเฮาพุ่นเนาะครับเนาะเดินเนี่ยขีบข้อไล่ขึ้นใหญ่ครับ นี่ ขีบข้อครับพี่น้อง อืมยาวเติบแล้วครับพี่น้องแต่งงามๆครับ คิดว่าเศรษฐกิจสปีใหม่แล้วครับมั้งครับนี่ สิบกว่ามืออีกสิบมือนี่ สิบกว่ามือ เก็บสปีใหม่ก็จะบ่ได้หยุดหรอกครับเดี๋ยวเบิ่ง ฮ้อนนะครับใน ในเฮานี่ฮ้อนหลายนะครับเด่นสองชั้นนะครับเฮานี่ เฮานี่มีสองชั้นเด้อว่าแม่นชั้นเดียวเด้อครับนี่ ชั้นเดียวเฮ็ดบ่ได้ครับหนาวหลาย อันนี้สองชั้นครับ ยามขึ้นทั้งหลังคาเฮานี่เปิดน้ำนะครับเด้อ เปิดน้ำใส่หลังคาเฮาไว้ พลาสติกนี่พลาสติกหลังคาเฮาชั้นในนี่บ่ให้มันเป็นน้ำแข็งเนาะครับเนาะ นี่ครับเปิดน้ำน้ำไหลอยู่ตลอดก็ หลังคาเฮาก็บ่เป็นน้ำแข็งเนาะครับเนาะ สูงสองครับสองชั้นครับสูงใหญ่ครับสูงครับ สูงประมาณจัก หกเมตรห้าเมตรหกเมตรได้ครับพี่น้อง นี่อันนี้ก็เป็นห้าว ห้าวข้างเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งนี่ครับนี่ ใส่เสียกเส้นหนึ่งครับ เสียกเส้นหนึ่งครับ ใส่อยู่นี่ไว้ ใส่โดนเติบอยู่นะครับเด้อเสียบเสียกเส้นหนึ่งนี่เก็บเส้นหนึ่งนี่อยู่ได้เป็นสิบปีครับกับเสียกนี่ครับ บ่คือบ้านเฮากับบ้านเฮาใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้นี่ใส่ได้ได้รอบเดียวใส่แล้วก็ถิ่มนะครับ บ้านเฮาลางคนก็ ลางคนที่ใส่สองรอบสามรอบก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าเกาหลีนี่ใส่เชือกเส้นเดียวครับเพียงข้างเตียง เตียงงามครับพี่น้อง ข้างในผลมันงามนะครับเด้อ ครับ ทางผลท่านใดเอาจอผักพยุลงอยู่ครับผักคอนเทนครับ เพื่อห่มกันหนาวนะครับเนาะ เหยียบก็ขาวนี่ยามมันก็สิกลาง กลางกลางออกมาครับ เอาครับ เบิ่งแล้วนะครับนะเดี๋ยวสิ อัปเดตเรื่อยๆครับพี่น้องแดงเนี่ยอายุจังมือจังมือต้องเฮ็ดจังได จังไดเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับบัดนี้สิคือสิมีเวลาถ่ายก็อยู่อาราบายอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ขึ้นมาอยู่สวนประจำแล้วครับ มาอยู่สวนแตงกวานะครับเนาะ ครับ ผมยังไรนะครับเนาะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ